สุขภาพน่ารู้กับฝ่ายโภชนาการ
เรื่องปฏิกิริยาตอบโต้ สัญญาณสำคัญที่ผู้ใช้สมุนไพรเห็ดหลินจือต้องรู้ ตอนที่สอง ตอนที่แล้วได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าปฏิกิริยาตอบโต้คืออะไร และมีอาการต่างจากการแพ้และผลข้างเคียงอย่างไร มารับชมกันต่อค่ะ ว่าแล้วสัญญาณของปฏิกิริยาตอบโต้ช่วยบอกอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันกับโภชนากรจากบริษัทชงโฮเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวันวิไลทัดทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดรพรดาเพิ่มพรสกุลค่ะ โภชนากรจากบริษัทชวงโฮเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ค่ะคราวที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะคะว่าปฏิกิริยาตอบโต้คืออะไรนะคะ หลายคนก็อยากจะรู้แล้วว่า แล้วอาการหรือสัญญาณที่เกิดขึ้นเหล่านี้บ่งบอกอะไรบ้าง และมีวิธีการดูแลยังไง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ปฏิกิริยาตอบโต้ของเห็ดหลินจือเกิดจากอะไรและมีกระบวนการอย่างไรคะ
เรารู้กันแล้วนะคะว่าปฏิกิริยาตอบโต้ก็คือเรื่องของการตอบสนองของร่างกายต่อสารออกฤทธิ์ในเห็ดหลินจือถูกต้องไหมคะ ซึ่งสารออกฤทธิ์ในเห็ดหลินจือนะคะก็จะมีอยู่สามกลุ่มหลักด้วยกัน ก็คือสารโพลีแซคคาไรด์สารไตรเทอร์พีนอยด์แล้วก็สารอะดีโนไซน์ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเขามีฤทธิ์ทั้งในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยฟื้นฟูการทำงานของตับนะคะ ช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่สารเหล่านี้ทำงานร่วมกัน ร่างกายเราก็จะมีอาการต่างๆนะคะที่แสดงออกมา จากที่ทิ้งท้ายไว้คราวที่แล้วนะคะว่าคนที่กินเห็ดหลินจือแล้วบอกว่าถ้าไม่มีสัญญาณปฏิกิริยาตอบโต้ล่ะยังจำเป็นจะต้องทานเห็ดหลินจือต่อไหม ถ้าคุณทานเห็ดหลินจือคุณก็จะได้รับประโยชน์อย่างที่เรากล่าวไปนะคะในเรื่องของการช่วยดูแลสุขภาพช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายนั่นเองค่ะเพียงแต่ในปริมาณที่รับประทานก็คือรับประทานในระดับที่ดูแลสุขภาพค่ะ โดยในเรื่องของการรับประทานเห็ดหลินจือนะคะเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจริงๆหลินจือเขาจะไปทำงานในร่างกายเรามีอยู่สี่ขั้นตอนนะคะจำง่ายๆค้นหากำจัดบำบัดและฟื้นฟูค่ะ
มาเริ่มกันที่กระบวนการแรกค่ะ นั่นก็คือกระบวนการค้นหาหรือเรียกว่าการตรวจร่างกายด้วยเห็ดหลินจือค่ะ เป็นช่วงเริ่มของการรับประทานนะคะ หรือจะเป็นช่วงที่ปรับเพิ่มปริมาณการรับประทานค่ะ ซึ่งสารออกฤทธิ์ในช่วงนี้นะคะ ก็จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานมากขึ้นนะคะ จึงสามารถที่จะค้นหาความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ในร่างกายได้ดีขึ้น หากพบความผิดปกติในระบบใดนะคะ ก็จะแสดงอาการออกมาบ่งชี้ถึงความผิดปกติในระบบนั้นปฏิกิริยาเหล่านี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นปฏิกิริยาตอบโต้นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ปฏิกิริยาตอบโต้นะคะ จะเกิดขึ้นหลังจากที่รับประทานไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
และเมื่อเกิดปฏิกิริยาตอบโต้แล้วนะคะ ถ้าเรายังคงรับประทานเห็ดหลินจือต่อเนื่อง ร่างกายก็จะเข้าสู่ในช่วงของการกำจัด ก็คือกำจัดสิ่งผิดปกตินะคะ หรือว่าเซลล์ที่เสื่อมสภาพ เซลล์ที่ตายแล้วของร่างกายออกไป ซึ่งตรงนี้ค่ะจะทำให้อาการของปฏิกิริยาตอบโต้นี้เห็นชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าอาการปฏิกิริยาตอบโต้ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรารับมือได้นะคะ แนะนำให้บริโภคเห็ดหลินจือในปริมาณที่สูงขึ้น เราจะได้ข้ามพ้นช่วงปฏิกิริยาตอบโต้ไปได้เร็วนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายตัวนะคะ จะขอคงปริมาณที่ทานอยู่ได้ไหม ได้ค่ะ เราก็อาจจะก้าวข้ามเรื่องของปฏิกิริยาตอบโต้ไปช้าหน่อย ใช้เวลามากขึ้นอีกนิดนึง แต่ก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ แต่คือไม่แนะนำว่าให้หยุดบริโภคเห็ดหลินจือ ถ้าคุณหยุดบริโภคนะคะอาการของปฏิกิริยาตอบโต้จะหายไป แต่คุณจะไม่ผ่านพ้นช่วงนี้นะคะ เมื่อคุณกลับมารับประทานเห็ดหลินจือใหม่ ก็จะเกิดเรื่องของอาการปฏิกิริยาตอบโต้กลับขึ้นมาอีกนะคะ
เมื่อรับประทานต่อเนื่องนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงของการบำบัดค่ะ สารออกฤทธิ์ในเห็ดหลินจือที่เพียงพอนะคะ ก็จะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น กระบวนการสร้างเซลล์ดีขึ้น ทำให้อวัยวะต่างๆ ได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ค่ะ แนะนำให้ทานเห็ดหลินจือช่วงนี้นะคะ ในปริมาณที่สูงเพียงพอร่วมกับสารอาหารคุณภาพค่ะ โดยเฉพาะพวกโปรตีน วิตามินและแร่ธาตุ รับประทานอย่างนี้นะคะ ต่อเนื่องอย่างน้อย สามถึงสี่ เดือนค่ะ เพื่อให้ร่างกายนะคะ ได้รับการสร้างเซลล์ซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ค่ะ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นได้ค่ะ และหากเรายังคงปริมาณสูง มีสารออกฤทธิ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถปรับตัวเองเข้าสู่สมดุลใหม่ได้ค่ะ อนุมูลอิสระที่ลดลง ออกซิเจนในเลือดที่เพิ่มขึ้น เลือดที่เป็นกรดน้อยลง ร่างกายก็จะเสื่อมช้าลง ทำให้ดูอ่อนกว่าวัยได้ค่ะ และช่วงนี้นะคะ ก็ยังคงควรรับประทานเห็ดหลินจืออย่างต่อเนื่อง แต่สามารถที่จะปรับลดปริมาณลงได้ เป็นปริมาณที่ใช้ในการดูแลสุขภาพ โดยสังเกตจากอาการนะคะ ควบคู่กับเรื่องของผลทางการแพทย์ หากอาการต่างๆดีขึ้น ผลทางการแพทย์ดีขึ้น ก็สามารถลดปริมาณได้เป็นลำดับขั้นค่ะ
ช่วยยกตัวอย่างปฏิกิริยาตอบโต้ที่สามารถใช้บ่งชี้ความเจ็บป่วยและแนวทางในการบริโภคหน่อยค่ะ
สำหรับคนที่มีแนวโน้มนะคะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของโรคในระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาเหล่านี้อย่างเช่น คนที่มีเรื่องของไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง ความดันโลหิตสูงนะคะ หรือว่าแม้แต่เรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ อาการหลักๆที่จะพบก็คือจะเป็นเรื่องของการวิงเวียนศีรษะ รู้สึกปวดศีรษะนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่สบายตัว หรือว่าบางคนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าความดันโลหิตอาจจะสูงขึ้นในช่วงแรกนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะคงที่ได้
ค่ะ
หรือว่าบางคนที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะคะ อาจจะมีความรู้สึกเจ็บแน่นที่หน้าอกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติ หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดสมองนะคะ อาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของการวิงเวียนศีรษะมากกว่าคนอื่นนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนมันมีวิธีรับมืออยู่แล้วนะคะมีวิธีการจัดการดูแล
ค่ะ
สำหรับคนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ แนะนำว่าถ้าคุณรับประทานเห็ดหลินจือ อาจจะเริ่มรับประทานในปริมาณที่ไม่ต้องสูงมากก่อนนะคะ แล้วก็สังเกตเรื่องของอาการตอบโต้ที่เกิดขึ้นไปด้วยว่าเรารับมือได้ไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเริ่มรับมือได้ค่อยเพิ่มปริมาณเห็ดหลินจือเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จนถึงช่วงในเรื่องของการบำบัดก็คือคงปริมาณสูงในการบริโภคต่อเนื่องได้ค่ะ
สำหรับกลุ่มโรคที่เกิดจากความเสื่อมของอวัยวะนะคะ อย่างเช่นเบาหวานที่เป็นความเสื่อมของตับอ่อนนะคะ ก็อาจจะมีอาการปฏิกิริยาตอบโต้นะคะ ที่ทำให้เกิดอาการบวมได้ มีอาการเหงื่อออกมาก หรือว่ามีการร้อนในร่างกายนะคะ และอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตก็คืออาจจะมีค่าน้ำตาลที่แกว่งตัวขึ้นหรือลงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามีวิธีรับมือเช่นเดียวกันค่ะ ในกรณีของโรคตับนะคะ ก็อาจจะมีอาการสะอึกอาเจียนนะคะ มีอาการถ่ายท้องอุจจาระมีสีคล้ำหรือว่ามีกลิ่นเหม็นค่ะ แต่ในกลุ่มของโรคไตนะคะ ก็ให้สังเกตเรื่องของปัสสาวะค่ะ ปัสสาวะอาจจะมีสีขาวขุ่นหรือมีสีเข้มขึ้น หรือมีกลิ่นเหม็นขึ้น นอกจากนี้ยังให้ดูเรื่องของการปวดบวมนะคะ บริเวณมือแล้วก็เท้าค่ะ สำหรับวิธีการรับประทานในกลุ่มนี้นะคะ ต้องอาศัยความอดทนค่ะ เนื่องจากเป็นความเสื่อมของอวัยวะ จึงต้องรับประทานต่อเนื่องนะคะ ไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ เดือนค่ะ จึงจะเห็นผลที่ดีหรือมีอาการที่ดีขึ้นค่ะและถ้าค่าเลือดนะคะ มีการแกว่งนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะหลังจากรับประทานต่อเนื่อง สามถึงสี่ เดือนนะคะ ค่าเลือดเหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะควบคุมได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความผิดปกตินะคะของเซลล์อย่างเช่นเรื่องของโลหิตจางนะคะ เซลล์เม็ดเลือดแดงน้อยหรือว่าไม่สมบูรณ์พวกนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ผู้ป่วยหรือว่าคนที่มีอาการเนี่ยอาจจะเริ่มมีเรื่องของเลือดกำเดาไหลออกมาได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะถ้าจะรับมือกับเรื่องนี้ก็คือบริโภคเห็ดหลินจือร่วมกับสาร